สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหลายเมนูกันอีกแล้วจ้า วันนี้เราก็ได้เมนูลาบหมูกินกันค่ะทุกคน แต่รอบนี้ก็อาจจะเครื่องไม่ครบไม่แน่นเหมือนช่องอื่นๆเขานะคะ ก็จะมีแค่หมูสับ มีต้นหอมผักชี มีหอมแดง มีพริกแดง มะนาวค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเครื่องของเราก่อนนะคะต้นหอมเราจะใช้แค่ต้นเดียวนะคะ ที่เหลือก็เอาไว้ใส่อย่างอื่นต่อนะคะ ใส่เยอะไปก็มันจะเขียวปีไปฮะแล้วก็หั่นพริกต่อค่ะโอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมารวนหมูของเราให้สุกก่อนนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยค่ะ เราจะไม่ใช้น้ำมันเนาะ แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ เพราะในหมูของเราก็คือมีมันหมูอยู่บ้างแล้วนะคะ เราก็เลยจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ ใส่ซีอิ๊วลงไปเล็กน้อยค่ะทุกคน เพื่อให้หมูมันมีรสชาตินะคะ จากนั้นก็รวนให้มันสุกค่ะอ่าพอหมูของเราสุกแล้วนะคะ แล้วก็พอแค่นี้เนาะ ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเทใส่ในกระมัง เรียกว่ากระมัง <laughs> เพื่อที่จะคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงของเราค่ะ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะทุกคนเริ่มจากผงชูรสนะคะ อุ้ย โอ้ย ก็จะเยอะนิดนึงค่ะ ใครไม่ค่อยทานหรือไม่ทานเลยก็แล้วแต่ท่านนะคะ แล้วก็ผงข้าวคั่วค่ะ ครึ่งช้อน พริกป่นครึ่งช้อนค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องของเราที่เราหั่นไว้เมื่อตะกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาวเราจะใช้ประมาณหนึ่งลูกนะคะ แต่แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านก็แนะนำให้ชิมก่อนนะคะ ปรุงเสร็จแล้วก็ชิมก่อนว่าท่านชอบแบบไหนเนาะ น้ำปลาค่ะ สองช้อนค่ะ เนื่องจากน้ำปลาที่เราใช้มันจะเป็นน้ำปลาผสมนะคะ มันก็จะไม่เค็มโดดจนเกินไป ก็เลยอาจจะใส่เยอะนิดนึงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะมาตักใส่จานกันเลยค่ะ อืม แมงวันก็บินไปบินมาเนาะ นี่ค่ะ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากนะคะสำหรับเมนูลาบของเรานะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ